เธอเลิกเล่นได้แล้วป่ะเล่นนานเกินไปแล้วป่ะเหมือนมาสั่งอะเมื่อเราเป็นฝั่งตรงข้ามหรือเราเป็นศัตรูกับเขาอะเขาก็จะยิ่งต่อต้านเรามากขึ้นเป็นตัวชนวนที่เขาอยากจะหนีห่างสิ่งที่เราอยากได้คืออะไรอยากได้เวลาที่มากขึ้นหรือเวลาที่คุณภาพแต่ถ้าเราพูดเวอร์ชั่นเมื่อกี้จะทำให้สิ่งที่เราอยากได้ก็จะไม่ได้ด้วยเขายิ่งไม่อยากเข้ามาอยู่กับเราเวลาที่เขาเลิกเล่นแล้วแล้วมาช่วยดูลูกเนี้ยเขาก็จะดูแบบส่งเดชเราจะยิ่งโมโหมากขึ้นเราอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเวลาของครอบครัวนะเราอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งว่าเฮ้ยนี่คือเวลาของครอบครัวไม่ใช่นั่นเขาเล่นเกมอยู่จอยกันกับเพื่อนหรือจอยกันกับสังคมในออนไลน์ของเขาเรากำลังไปรบกวนเขาเพราะว่าเราจะต้องดึงเวลาจากเขามาเป็นของเราเราจะต้องขอร้องเขาไม่ใช่ไปสั่งเขาก่อนอื่นเราเปิดคำถามค่ะเธอทำอะไรอยู่อ่ะอ่ะเล่นเกมจะเล่นเสร็จยังจะเล่นเสร็จกี่โมงเหลืออีกกี่ตาพอถามเสร็จแล้วเราก็บอกเขาว่าเราอยากให้เขาทำอะไรเราอยากให้เขามาอยู่กับเราหน่อยหลังจากเธอเล่นเสร็จแล้วเธอมาช่วยเล่นกับลูกกับเราหน่อยนะเราอยากมีเวลาร่วมกันสามคนน่ะลูกรอป๊าป๊าอยู่นะหรือบางครั้งเราอยากกอดเราไปกอดก่อนเลยเว้ยมันไม่เห็นกอดฉันเลยที่ผ่านมาเมื่อก่อนน่ะมันก็ไม่เห็นเป็นแบบนี้นะตอนที่มันรักฉันแรกๆอ่ะมันก็แบบโอ้ยเอาใจฉันสารพัดทุกวันนี้เราเองก็ไม่เหมือนเดิมเหมือนกันอย่าว่าแต่เขาไม่เหมือนเดิมเลยเราก็มีคำพูดคำจาที่เปลี่ยนไปเหมือนกันดังนั้นเท่ากับว่าถ้าเราต้องการความรักเราแสดงออกถึงความรักก่อนสมองของเขาไม่ปิดกั้นหรือไม่บล็อกเรานะคะว่าเราเป็นศัตรูกับเขาเราเป็นมิตรภาพที่ดีกับเขาเขาจะอยากทำให้เรามากขึ้นให้เราลองจินตนาการดูแบบเธอช่วยทำอันนี้ให้เราหน่อยดิถ้าเป็นเพื่อนกันเราจะอยากช่วยแต่ถ้าเป็นเป็นคนที่ไม่ชอบขี้หน้ากันอย่างเงี้ยเวลาที่เราไปขอร้องเขาก็จะไม่อยากทำให้ต่อให้ทำให้เขาก็จะแบบเฮ้ยใครเป็นเพื่อนมึงวะเราตั้งแง่กับเขาแบบนั้นน่ะมันจะทำให้เขาปิดกับเราและเราจะไม่ได้สิ่งที่เราต้องการใครที่ฟังเทคนิคนี้แล้วนะแล้วลองเอาไปใช้ดูถ้าเกิดว่าได้ผลยังไงคอมเมนต์มาบอกนิกกี้ด้วยนะ